สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นเรื่องมวยก็ยังเดือดไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมระหว่างใครจ้าระหว่างเมธีนชิตครับท่านตัวแทนลุงศักดิ์นะครับท่านผู้ชมตัวแทนหมู่บ้านกันเลยทีเดียวกับใครจ้าน้องหนูกับนายยอดวันเผด็จอะไรสักอย่างนี้ก็เป็นที่ทัวร์ลงอย่างซ้ำซ้อนนะครับสำหรับวันเผด็จนั้นถามเจอทัวร์ลงเรื่องอะไรปมที่ว่าเปลี่ยนกติกาไปเปลี่ยนกติกามานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ล่าสุดนี้เมธีถึงกับขั้นงงกันเลยทีเดียวเอ๊ะตื่นมาแล้วทำไมเฮ้ยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงข่าวโดยในวันเผด็จนี้นะครับท่านผู้ชมได้ทำการบอกว่าจะต้องต่อยกันที่น้ำหนักหกสิบกิโลเจ็ดสิบกิโลอะไรประมาณนี้ก็ไปขุดกฎหมายมาตั้งแต่ปีสี่สิบสองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แบบนี้เรียกตัวเองว่าเป็นอะไรว่าแชมป์เข็มขัดหกเส้นนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเข็มขัดแบบไหนนะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่อยากไปก้าวล่วงแล้วก็มีสลิมลอดช่องนั่นเนี่ยหลายคนเลยถามเรื่องอะไรจ้าบอกว่าเนี่ยเขาได้เข็มขัดน้อยกว่าแมนนี่ปาเกียวเล็กน้อยถึงปานกลางเองนะโอ้โหเราก็อยากจะบอกว่ามันเทียบกันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแมนนี่ปาเกียวนั้นระดับมวยสากลระดับโลกครับท่านไม่สามารถที่จะเอามาเทียบกับไอ้เผด็จอะไรนี้ได้เลยเพราะเป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เมธีเป็นงงเว้ยเฮ้ยถามไอ้วันเผด็จอะไรเนี่ยเงื่อนไขเยอะแค่ต่อยสีสันถามอายุหกสิบจริงหรือกูนึกว่าคุยกับเด็กป หกนะครับอันนี้ผมก็อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนั้นไม่อาจแน่ใจโดยเมธีได้ออกมาลั่นนะครับท่านผู้ชมบอกว่าผ่านไป สองสาม วันนี้มันเปลี่ยนกฎไปหลายรอบแล้วครับท่านสำหรับวันเผด็จนี้ก็ต้องติดตามอีกทีโดยสมัยที่ต่อยกับสมรักคำสิงห์นี้ผมไปหาข้อมูลเพิ่มมาแล้วครับท่านโดยรอบแรกนั้นโดนจับแพ้น็อกไปนะครับท่านผู้ชมเสียเดิมพันไปหกล้านแล้วยังไงจ้าพอรอบสองให้สมรักได้แค่หมัดไอเราก็นึกว่าอ่าปัดป้องอะไรได้ตามที่เมธีบอกนะเนี่ยแต่ว่าเมธีเล่าเว้ยเฮ้ยอืมใช้ได้แค่หมัดอย่างเดียวอ่าจะกั้นอะไรก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมจะไอ้นี้ก็ไม่ได้หรือเปล่านั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปส่งผลให้ตอนนี้โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็พร้อมกันนี้ได้ทำการคุยโม้คุยโตคุยโวอวดหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้บอกว่าเป็นมีบิ๊กเสื้อแดงนะเป็นหมื่นหมื่นล้านเลยแล้วมันยังไงบอกว่าถือหางตัวมันอยู่ครับท่านโดยถ้าเกิดสมมุติว่ามีการจ่ายอะไรก็เรียบร้อยแล้วนี้เดี๋ยวจะประกาศนะครับแล้วก็ตอนนี้มันใช้ฉายาว่ายอดวันเผด็จเสื้อแดงฝ่ายธรรมะอะไรประมาณนี้แล้วยังมีหน้าเสลอนะครับไปบอกคุณเมธีว่าเนี่ยขอไอ้นั้นน้องเมธีนะพี่ไม่สามารถก้าวล่วงการตั้งชื่อได้แต่แนะนำว่าอย่าตั้งชื่อว่าเสื้อแดงฝ่ายอาธรรมแล้วกันมันจะดูไม่ดีอะไรประมาณนี้โดยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ต่อยกับสมรักคำสิงห์แล้วถ้าเกิดสมมติเป็นตัวผมนั้นแล้วก็ถ้าเกิดชนะด้วยวิธีการที่ให้สมรักใช้ได้แค่หมัดปัดป้องอะไรไม่ได้นี้ทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปีเหลือล้นกันเลยทีเดียวหรือเปล่าตามที่ประชาชนทั้งหลายบอกมานั้นก็ น่าจับตามองครับท่านหลังไอ้วันเผด็จอะไรเนี่ยเดือดลั่นเมธีเป็นใครที่จะมาท้าชกแล้วก็เอาเงินสามล้านมาวางมัดจำเลยน้องและตอนนี้เป็นอย่างไรตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเพิ่มจากอะไรว่าสิบล้านเป็นคนละสิบล้านแล้วนะนี่มันก็วุ่นวายวกวนไม่หยุดยั้งโดยตอนนี้ก็ได้แก่บังมัดนะครับท่านผู้ชมหลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเกิดสมมติสายนักเลงสายอะไรพวกนี้เขาจะรู้จักอย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมก็รู้สึกว่าบังมัดนี่แหละจะมาเป็นคนถือเงินเดิมพันครับท่านควบคู่กับสมรักคำสิงอะไรประมาณนี้แล้วก็สมรักคำสิงก็มีประสบการณ์ตรงแล้วครับท่านในกรณีที่วันเผด็จนี้เคยใช้กติกาแปลกๆโดยรอบที่สองที่นั้นกันนั้นแม้สมรักใช้ได้แค่มือรูปมวยก็ดูเหมือนจะชนะนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าเสมอแบบค้านสายตาก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีก็ได้ทำการถามลั่นกันเลยเนี่ยอายุหกสิบจริงหรือเปล่านึกว่าคุยกับเด็กป หกเล่นขายของก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมดวนทัวร์ลงสวดสนั่นอย่างลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวส่วนสถานการณ์วันนี้นั้นเดือดหลายต่อหลายเรื่องนะทั้งเรื่องของเมธีนักชิดนี้แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าไทยภักดีครับท่านถามไทยภักดีคืออะไรคือพรรคของนายวรงค์นะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าตอนนี้นั้นอดีตเลขาธิการพรรคของไอ้พรรคนี้นั้นอาจจะมาเข้าพรรคเพื่อไทยครับท่านส่งผลให้ตอนนี้เพื่อไทยอาจจะโดนทัวร์ลงหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจโดยอันนี้มติชนส่งเข้าประกวดอดีตเลขาพรรคไทยภักดีนะเนี่ยของวรงค์นะครับสวมเสื้อเพื่อไทยจ่อลงสสระยองด้านไม้ระยองถามจะส่งคนแบบนี้จริงๆหรืออะไรประมาณนี้โดยได้มีการถามไปถึงพรรคเพื่อไทยว่าจะส่งนายวิรัตล้ำสุทธิอดีตสสประชาธิปัตย์แถมยังเคยเป็นเลขาธิการกลุ่มไทยภักดีลงสสเขตที่ระยองจริงหรือครับนอกจากนี้ไม้พานุพงศ์ยังได้ทวิตรูปนายวิชัยสวมเสื้อโลโก้พรรคเพื่อไทยพร้อมสโลแกนคิดใหม่ทำใหม่เพื่อพี่น้องระยองฮิระหว่างลงพื้นที่ด้วยทั้งนี้ข้อความดังกล่าวครับท่านได้ถูกรีทวิตเป็นจำนวนมากนะครับท่านผู้ชมผู้เข้าแสดงความคิดเห็นนั้นหลายร้อยคนกันเลยทีเดียวบางคนก็มาโพสต์ผ้าผ้าผ้ากันเปื้อนสีแดงที่มีชื่อนายวิชัยนี้พร้อมโลโก้พรรคเพื่อไทยด้วยโดยผ้ากันเปื้อนนั้นอาจจะตีได้เป็นสองแบบนะครับท่านผู้ชมเพราะผ้ากันเปื้อนนั้นสามารถเปลี่ยนสีได้โดนสีนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีนู้นอะไรได้หรือไม่นั้นก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงพือโดยถ้าเกิดสมมติรับสสอดีตสสสอบตกแบบนี้ลงมาเข้าพรรคนั้นก็อาจจะเสียหายมากกว่าได้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ไม่ต้องเสียหายหรือว่าจะได้มากกว่านั้นช่างมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆอันนี้สินค้ามาอีกแล้วครับท่านของเดิมไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเม็ดมะม่วงเกรด เอ เต็มเม็ดกันเลยทีเดียวลูกหยีฉาบก็มีลูกหยีกวนก็มีและอันนี้ปลาเกล็ดขาวอบกรอบขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทยังไม่มีบริการเก็บปลายทางส่วนเสื้อโนสลิมนี่ถามกันมาเยอะนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นแบรนด์ของผมเองครับท่านแต่ว่าไม่ใช่แบรนด์ซุปไก่สกัดแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมเนื้อผ้าอย่างหนาตากระเบื้องเลยนะเนี่ยสกรีนสองชั้นสามชั้นกันเลยทีเดียวก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับท่านหากอยากจะสนับสนุนช่องนั้นก็ต้องขออภัยที่ไทยอินนานไปนิดนึงก็ไม่รู้ว่าจะแหลงไหลนะครับท่านผู้ชมมันวุ่นวายวกวนดีลุงตุงนางสังกะขอบไม่หยุดยั้งโดยทัวร์แห่ถามว่าให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะส่ง คนที่เป็นอดีตเลขาพรรคไอ้วรงค์เนี่ยลงสสระยองจริงหรือโดยถ้าเกิดจริงนี้ก็อาจจะมีผลเสียมากกว่าผลได้นะครับอันนี้ในความคิดเห็นของผมถามเรื่องอะไรโอ้โหถ้าเกิดสมมติเป่านกหวีดไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็อยู่ประชาธิปัตย์ไม่พอใจที่เขาให้ลงสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ห้าสิบเจ็ดนั้นแล้วก็ออกมาอยู่กับไอ้วรงค์นี้แล้วมันเป็นอย่างไรตอนนี้จะมาฟอกขาวเข้าเพื่อไทยนะครับท่านก็โดนทัวร์ซัดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยพรรคเพื่อไทยก็ควรจะน้อมนำเอาเอาไป พิจวิเคราะห์ให้อย่างดิบดีนะเนี่ยว่าจะมีผลได้มากกว่าผลเสียหรือไม่แต่ถ้าเกิดสำหรับตัวผมนั้นผลเสียมาอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้ป่าเทพครับท่านตาสว่างแล้วเมื่อยามชราหรือว่าจะยังมืดมนอยู่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆเทพด่าซ้ำเว้ยเฮ้ยไอชิบหายขายชาติครับท่านโดยป่าเทพเดือดไม่ทนเนี่ยซัดไอเรือหายขายชาติหม่อมเจ้าซัดเต็มปากรัฐบาลขายแผ่นดินนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปส่วนประยุทธ์นั้นก็ยังคงทำหน้า หน้าแบบไหนจ๊ะหน้าแบบว่าถ้าเกิดท่านเห็นแล้วนั้นอาจที่จะกินข้าวไม่ลงครับท่านเป็นผลดีถามเป็นผลดียังไงวะเป็นผลดีกับคนที่กำลังจะลดน้ำหนักนะครับท่านผู้ชมส่วนใครที่กำลังจะเพิ่มน้ำหนักนั้นท่านก็ต้องอดกั้นนะเนี่ยแล้วก็กินข้าวเข้าไปให้มันเยอะๆครับท่านเพราะถ้าเกิดเห็นหน้านี้มันอาจจะคลากระสังได้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยมาเรื่องวันเผด็จสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมตอนแรกที่ออกมาท้าลุงศักดิ์นั้นได้ทำการโพสต์บอกว่าเอ๊ะดูเหมือนกับว่าลุงศักดิ์จะไม่ค่อยเป็นมวยนะเนี่ยงั้นมาเจอกับผมหน่อยอะไรทำนองนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรเมธีณชิตนะครับอดีตนักแสดงชื่อดังนั้นก็ได้รับคำท้าแทนพร้อมกันนี้ต่อให้ สามหนึ่ง เลยเว้ยเฮ้ยโดยให้มีนายศรีสุวรรณให้มีไอ้สวัสดีนะครับที่ไปขอข้ามน้ำมันโหนกระแสแล้วก็ไอ้วิทย์นี้นะครับท่านผู้ชมหรือว่ายอดวันเผด็จอะไรนี้ก็ส่งผลให้วันนี้ผมไปเจอรูปรูปหนึ่งครับท่านสมัยเมธียังเป็นวัยรุ่นอยู่วัยละอ่อนอยู่นั้นภาพอะไรจ๊ะก็คือภาพนี้นะครับท่านผู้ชม ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีโดยรู้สึกว่าเมธีบอกมาว่าไอ้อะไรว่ายอดวันเผด็จเผด็จวันอะไรนี่นะครับท่านผู้ชมมันเปลี่ยนกติกามาสี่รอบแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรเออก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีแต่หลังจากนี้อาจจะไร้ที่ยืนหรือไม่นั้นต้องติดตามหลังจากที่มีการโทรมาถามโทรมาทำไมเมธีเล่าว่าโทรมาถากถางนะครับท่านบอกว่าเนี่ยผมเป็นอดีตนักมวยนะมีเข็มขัดหกเส้นแล้วเมธีมีดีกรีอะไรเฮ้ยเรื่องนี้มึงไม่ต้องไปถามเขาหรอกเว้ยเฮ้ยต่อยกันให้ชนะบนสังเวียนนี้น่าจะดีกว่าครับท่านโดยเมธีเตรียมแฉถามแฉเรื่องอะไรโดยเมธีเมธีลั่นครับเตือนเนี่ยพร้อมแฉคลิปเสียงเตือนวันเผด็จจะไม่มีที่ยืนโดยถ้าเกิดสมมติมึงเปลี่ยนกฎอีกนั้นอาจจะไม่มีที่ยืนนะเว้ยเฮ้ยเพราะว่าเมธีนั้นได้ทำการอัดคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านเราต้องจับตามองนะครับแล้วก็ถามผมจะเชียร์ใครก็ต้องเชียร์เมธีนะครับท่านผู้ชมส่วนภาพคนในรูปนี้ที่ชูมือเมธีนี้ก็คือบังมัดคลองตันครับท่าน อันนี้ถ้าเกิดสมมุติจะเล่นสายนักเลงมึงก็เจอบังมัดถ้าเกิดจะเล่นสายมวยนั้นก็เจอทั้งสามารถพยัคฆ์อรุณทั้งสมรักคำสิงห์นะครับท่านผู้ชมที่จะเข้ามาดูกติกาให้ถามทำไมต้องดูกติกาเดี๋ยวจะเหมือนกับรอบก่อนนะครับท่านผู้ชมลุมกินสมรักคำสิงห์ครับท่านแต่สุดท้ายนั้นเสมอกันอย่างค้านสายตาแต่รอบแรกที่ว่านั้นโบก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 ถามโบกทำไมโบกเพราะว่าแพ้ครับท่านน็อกกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแพ้กลางอากาศกันเลยทีเดียวเสียเดิมพันไปแล้วก็ตอนนี้คุยโม้คุยโตหรือเปล่าไม่แน่ใจบอกว่ากำลังลงใต้นะเนี่ยแล้วที่มันบอกว่ามีสิบล้านอยู่แล้วอะไรประมาณนี้หายไปไหนเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเล่นกระจอกบอกเก่งหรือเปล่านั่นก็เล่นบีข้ามมันไปก่อนครับท่านส่วนที่แน่ๆต้องคิดวิจารณาให้ดีนะเนี่ยเรื่องที่จะส่งไอ้ไอะไรวะ เลขาธิการเก่าของไทยภักดีนี้นะครับท่านผู้ชมในการที่จะลงนี้มันไม่มีผลดีกับพรรคประชาธิปัตย์เอ้ไม่ใช่กับพรรคเพื่อไทยอย่างเด็ดดันกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมขออภัยวันนี้มัวแต่ไปฟังเฮียเมธีพูดนะเนี่ยโอ้โหก็มันสุดล้นกันเลยทีเดียวบอกว่าเฮ้ยเฮียวิทย์หรือว่าวันเผด็จนะครับเนี่ยอย่ามาเที่ยวไอ้นั้นนะเนี่ยสับไก่กาหลอกคออะไรไม่งั้นเดี๋ยวผมแฉคลิปเสียงแล้วมึงจะไม่มีที่ยืนอะไรประมาณนี้แล้วบางช่วงบางตอนก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันเปลี่ยนกฎกติกาอะไรแบบนี้เนี่ยเฮ้ยถามจริงเหรอว่าอายุหกสิบจริงหรือเปล่ากูนึกว่าคุยกับเด็กป หกเล่นขายของอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ต้องปองดองกันไหมนะเนี่ยเพราะว่าอันนี้ผมก็ใส่ inner มาจากใจถามเชียร์ใครน้องหนูเชียร์เมธีสุดลิ่มที่ประตูกันเลยทีเดียวครับท่านนอกจากนี้วันเผด็จก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายเสื้อเหลืองนะไม่ได้เป็นฝ่ายสลิมแต่ก็ออกมาปกป้องศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมแบบนี้สิสลิมอาจจะเสียใจเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่าไม่อาจบอกได้และพร้อมกันนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้ทำการชกกันหรือไม่อย่างไรนั้นไม่รู้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยตัวไอ้นี้เล่ห์เหลี่ยมอาจจะแผ่วๆหรือไม่นั้นอ่าก็ต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งครับท่านอ๋อก็เล่นอีกบีข้ามผ่านไปก่อนโดยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านสำหรับเรื่องนี้แต่ที่แน่ๆมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยใครจ้าเอปารีนาตอบชัดทำไมตีตัวออกห่างจากประยุทธ์ยังรักเหมือนเดิมแต่ค้านปมขายที่ดินให้ต่างชาตินะครับท่านผู้ชมเอปารีนาศิระเจนจาคะตอนนี้ก็ได้ออกมาค้านอย่างเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวหลังจากที่เเป็นสลิมตัวแม่เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ออกมาเชียร์ประยุทธ์อย่างสุดลิ่มทิ่มประตูในเวลาที่ผ่านมานี้ส่วนตอนนี้เริ่มจะถอยแล้วหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่บอกว่าเนี่ยเออเมื่อถามมาเอปารีนาตอบให้แบบชัดๆทำไมตีตัวออกห่างจากประยุทธ์ยันยังรักเหมือนเดิมแต่จะเกินปุยมุ้ยโอ้โหสำเนียงมันอะไรวะเนี่ยแต่จะเกินปุยมุ้ยไม่ส่งเสียงถึงรัฐบาลบ้างและไม่เห็นด้วยกับการขายที่ดินให้ต่างชาติอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมอ่าก็ได้รับการตอบสนองอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวบอกเฮ้ยเอปรินาเปลี่ยนไปนะเนี่ยส่วนศิระเจนจาคะเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ได้จัดแคมเปญแล้วนะครับท่านผู้ชมใน change dot org เรื่องไอ้ปมขายแผ่นดินไม่ขายแผ่นดินอะไรนี้ก็สู้กันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชกันเลยทีเดียวครับท่านอ่าส่วนตอนนี้ประชาธิปัตย์นักเลือกตั้งอย่างไรให้มันชนะยากๆนะต้องโทรไปถามพรรคเบสนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ต้องโทรไปถามพรรคนี้นะครับท่านผู้ชมโดยนายราเมศวังเวงไว้เฮ้ยอ่าผู้ที่จะทำการลงสมัครสส ในเขตจังหวัดพังงาครับท่านถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้เพจเขตเดียวกับนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับท่านหัวหน้าเผ่าพรรคประชาธิปัตย์ผู้บ้าเซิงตัดริบบิ้นปล่อยรถพุ่มพวงลาเม่ก็บอกเนี่ยลั่นประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยไม่มีอะไรต้องเกรงใจกันอีกต่อไปแล้วก็โวยคำกันแน่กันแหนนะครับท่านผู้ชมหลังจากวันก่อนนั้นพรรคภูมิใจไทยออกมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวก็เสียไปแล้วนะเนี่ยสาเอ้ยอะไรวะที่มันจะไปลงนะครับท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดไอ้จังหวัดที่ของราเมศนี้เดี๋ยวก็จะเสียเก้าอี้นั่นแล้วถามเสียให้ใครเสียให้ภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นไปได้หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีสองช้อยนี้นะเนี่ยประชาธิปัตย์แล้วยังไงแล้วนี้ภูมิใจไทยน้องหนูจะเลือกเชียร์ใครอ่าถ้าเกิดสมมติเหลือสองตัวเลือกนี้จริงๆนะแค่ท่านผู้ชมผมก็ต้องเลือกภูมิใจไทยครับท่านอ่าแล้วประชาธิปัตย์ล่ะ ไปไกลตีนนะครับท่านผู้ชมสำหรับผมนี้ไม่ได้ดังเด็ดขาดกันเลยทีเดียวก็เป็นพรรคเสาไฟฟ้าขี้คุยอย่างไม่หยุดยั้งก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยบอกว่าไม่มีอะไรต้องคุยแล้วเนี่ยสำหรับไอราเมศวังเวงไม่มีอะไรต้องคุยไม่มีอะไรต้องเกรงใจกันอีกต่อไปเออไม่น่าเชื่อให้คุยกับเสาไฟฟ้าออกจากปากคนเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยืนยันประชาธิปัตย์คุยกับสสไอ้คุยกับประชาชนยึดหลักความถูกต้องนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคภูมิใจไทยได้ออกมาบอกว่าเนี่ยให้คุยกับเสาไฟฟ้าก็คือว่าแต่ก่อนนี้ประชาธิปัตย์มันส่งใครลงนั้นก็ชนะนะครับท่านผู้ชมเขาก็จะเรียกว่าเป็นสสเสาไฟฟ้าแล้วมันเป็นอย่างไรอีกประชาธิปัตย์นี่มันก็ออกมาบอกนั่นเนี่ยว่าถ้าเกิดไม่มีสสเสาไฟฟ้าแล้วมันจะสว่างไสวได้อย่างไรโอ้โหเจอดอกนี้ก็ไปไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้นี้ก็อย่าไปอ่านต่อไปครับท่านอ้าปากแล้วก็เมื่อยเออก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้เอาส่วนอันนี้เจออีกแล้วครับท่าน อะไรกันอีกวะเนี่ยโดยยอดวันเผด็จเว้ยเฮ้ยผู้ออกมาปกป้องศรีสุวรรณเนี่ยเผยความลับเศรษฐีเสื้อแดงจะออกเงินเดิมพันให้ดวลกับเมธีอะไรประมาณนี้พร้อมบอกเงินเดิมพันทั้งหมดอะไรประมาณนี้ย้ำเดี๋ยวจะเสนอชื่อทีหลังโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นนายทุนนะครับท่านผู้ชมแล้วยอดวันเผด็จมาขอผมอะไรประมาณนี้กูไม่ให้ว่ะแต่ถ้าเกิดสมมติให้นะมึงอย่าไปเอาชื่อไปแปะนะถามทำไมวะเดี๋ยวทัวร์ลงซ้ำนะครับท่านผู้ชมรอบก่อนก็โดนทัวร์ลงอย่างไม่หยุดหย่อนกันแล้วทีหนึ่งครับท่านที่นายวันเผด็จออกมานะเนี่ยบอกว่ามีการเออมีเกรียนคีย์บอร์ดส่งคลิปมาเยาะเย้ยผมต่างๆนานาไอเราก็ไม่แปลกใจเลยเว้ยเฮ้ยแล้วก็คาดเดาว่าคลิปที่ว่านี้ก็คือคลิปที่ต่อยกับสมรักคำสิงห์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดี้ยงคาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราใช้เดินกันเลยทีเดียวก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับว่าจะได้ชกกันหรือไม่โดยตอนแรกไม่ได้มีกฎออกมาเว้ยเฮ้ยเมธีน้ำหนักแปดสิบห้ากิโลนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่ก็ไปค้นกฎหมายมาเว้ยเฮ้ยบอกว่าปีสี่สองนะเนี่ยกฎหมายระบุไว้ชัดเจนว่าจะต้องห่างกันไม่เกินเท่านู้นเท่านี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเว้ยเฮ้ยเขาไม่ใช่นักมวยอาชีพไอ้นี่พอเห็นเขาลงคลิป TikTok หน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจเชิงมวยน่าจะดีนะครับท่านผู้ชมก็เลยเริ่มออกมามีเล่ห์เหลี่ยมขึ้นแล้วหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจโดยเมธีนะชิดสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรน้ำหนัก แปดสิบสี่จุดห้า กิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งร้อย แปดสิบห้าจุดเก้า ปอนด์โดยศึกศักดิ์ศรีนะครับด้านเมธีนี้ก็ศึกของลุงศักดิ์ครับท่านรับหน้าเสือแทนให้ส่วนนายวันเผด็จว่าเฮ้ยแก่แล้วครับท่านเกษียณไปแล้วอ่าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันแต่น้ำหนักแค่ประมาณเก้าสิบเอ้ยหกสิบเก้ากิโลเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปอนด์หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปอนด์ วี เอส กับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าปอนด์อะไรประมาณนี้โดยคุยโม้คุยโตเฮ้ยเฮ้ยว่ามีเข็มขัดถูกเส้นนี้ผมก็มีครับท่านมีเป็นสิบเส้นเลยแต่ว่าเข็มขัดใส่กางเกงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยส่วนวันนี้เมธีก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่าเนี่ยยอดมวยหกเส้นเนี่ยขอชกเจ็ดสิบกิโลสงสัยเฮียต้องตัดอวัยวะอะไรบางอย่างแล้วนะครับท่านผู้ชมที่ทำให้มีลูกได้นั้นออกว่ะแล้วก็ถามว่าเอาไงดีพวกเราก็โดนประชาชนทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมแห่สนับสนุนลั่นทุ่งอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติไม่กล้าต่อยก็บอกมาเถอะเมียไม่ใช่ว่ามีการจะเพิ่มเดิมพันอย่างนั้นจะเพิ่มเดิมพันอย่างนี้เล่นกระจอกบอกเก่งหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเสี่ยโบ๊ทก็ได้ทำการบอกคุณเมธีนะเนี่ยบอกว่าตอนนี้เขาลงไปหาทุนอยู่อ้าวแล้วตอนที่ไปท้าลุงศักดิ์นั้นไหนมึงบอกว่ามีทุนแล้ววะฮะเออก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อดีนะครับท่านโดยเมธีครับท่านคนจริงโผล่คุยไฟเดือดนะเนี่ยฝากถึงวันเผด็จว่าเฮ้ยวันเผด็จฟังทางนี้ก่อนโดยหกเส้นก็ไม่ได้กินผมง่ายนะครับอืมอาจจะต้องน้ำลายเหนือดคอครับท่านเหนืดคอกันเลยทีเดียวแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติจำเป็นนะเนี่ยผมจะต้องยกไอ้น็อกให้ได้ครับท่านถามทำไมเดี๋ยวอาจจะมีการสับไก่กาหลอกหอไหลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะตอนแบบสมรักคำสิงนี้ก็มีเยี่ยงอย่างให้ดูแล้วทีนึงครับท่านเออก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ว่าโปรโมเตอร์นี้ต้องยกนิ้วให้นะครับท่านผู้ชมสำหรับเสี่ยโบ๊ทนี้เออเขาลงทุน นับว่าชื่อเสียงไม่เป็นรองใครครับท่านอาจจะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศเลยก็ได้สำหรับโปรโมเตอร์มวยคู่นี้เสี่ยโบ๊ทก็อาจจะคาราคาซังนะครับท่านผู้ชมคงคิดในใจเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันเปลี่ยนกฎมากมายก่ายกองอย่างนี้วะเนี่ยวันละครั้งก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านก็เป็นกำลังใจให้เฮียเมธีอย่างสุดลิ่มที่ประตูกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมทัวร์จะลงพรรคเพื่อไทยนะเนี่ยเอาอดีตเลขาพรรคไอ้วรงค์เนี่ยสวมเสื้อเพื่อไทยจ่อลงสสระยองไม้พานุพงษ์จาดนอกก็ถามว่าจะส่งคนแบบนี้ลงมาจริงๆหรือสนับสนุนกปปสลอดช่องนะครับท่านในการออกมาเป่านกหวีดแล้วก็อยู่พรรคประชาธิปัตย์เขาให้ลงปาร์ตี้ลิสต์ในลำดับที่ห้าสิบเจ็ดนั้นหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่นะครับถ้าจำไม่ผิดสุดท้ายก็ลาออกมาโดยให้เหตุผลว่าเนี่ยแล้วจะชนะได้อย่างไรโอ้ยอันดับที่ห้าสิบเจ็ดนี้คงไม่ได้เป็นสสแน่สุดท้ายมาเสนอเสนอหน้าจะอยู่พรรคเพื่อไทยจริงหรือไม่นั้นต้องติดตามอีกทีแต่ถ้าเกิดสมมติอยู่จริงนี้เราขอออกตัวนะครับท่านผู้ชมในฐานะที่ผมก็เป็นสาวกเพื่อไทยก้าวไกลอะไรจ๊ะไม่สนับสนุนคนแบบนี้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เรียบเรียงออกมาแถลงเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมอ่าส่วนท่านใดอยากสั่งสินค้านั้นก็สั่งกันเข้ามาได้เสื้อโนสลิมก็มีพร้อมครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม